หยุดและพักให้คลาย คำเนี้ยจะใส่ลม พักตรงนี้ ดีกว่า
พักตรงนี้
หยุดและพักให้คลาย
ไม่ทำเสียงหล่อ ฮะ
อะไร บนราชา
เปล่า
พูดใครเนี่ย
เต่าเอ้ยเต่าเอ๋ย
เออ
กลับ
จิ้มเลย เออแล้วรักปะล่ะ รักนะเว้ยไม่ใช่รัก
ไม่ไป
ถามทุกคน Tao รักทุกคน
ไม่ใช่แค่เรา ลายมือ เราให้เป้ฟัง เป้เหรอ
ว่า
เราให้เป้
เปล่า เขียนว่าอะไรไม่รู้อะ
เราให้เป้ฟัง
ไม่ใช่
นี่ไง
อะไรละเมื่อวาน
เราให้ แม่ฟัง
ไม่ใช่จำไม่ได้ว่าเขียนอะไรเหมือนกัน
เราให้แฟน
ไม่ใช่ เออว่าเขียนว่าอะไร
ได้เป้ฟัง
ไม่ใช่เต้มองไงเป็นตอเต่า
ไม่ไงแต่เออเต่าโถ
เออเขียนว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ลิ้นคำร้องหรือคุณแฟนหลง หรือคุณแม่ส่งคำออกมา เราให้เขาฟัง
เออเหรอ
เออ
จำไม่ได้ไหม เขียนอะไรยาวนักหนา
ทำไมถึง
เนื้อเพลง
อ้าว กลับ
มันแอน แอนคนขาด
ลายมือ Tao สวยสุดในบ้าน
โหขี้โม้มากเลยเขา
ไม่ทราบว่าผมเด็กเอ้ยมันไอ้เออลายมือเหมือนเด็กว่ะ สีมัน
Tao ลายมือสวยสุดพี่ต้น
จริงเหรอ
ใช่ ไม่มีใครเอามาเทียบหรอก ไทยก็ไทยเถอะ
ขี้โม้
ฮะ คัดไทยได้20นะเว้ย เต็มร้อย
จริงเหรอ
ถึงบ้านนี้
ถึงบ้านถึงวัน
ถึงบ้าน
นี้ถึงแม้จะเล็กๆบ้านโน้นบ้านนี้เขาว่าเราไม่สวย
บ้านเราไม่รวย
บ้านเราบ้าน
บ้านเราไม่รวยตามเขาไม่
ไม่ใช่มันมีคำหนึ่งบ้านเรานี้ไม่รวยตามเขาไม่ค่อยทำบ้านใครสวยรู้รักก็ช่างเขาเราไม่ได้รักไปพักเราก็เหงา จะนอนที่บ้านของเราก็เท่านั้น ท่อนอื่นมีปัญหาท่อนได้ท่อนนี้ท่อนหนึ่งโตแล้วทำได้
ท่อนเราดิท่อนดิ ถึงแม้
ถึงบ้านนี้พี่น้องจะเยอะแยะชอบคิดยุกยิกเยอะแยะแต่แพ้ไกลแล้วพี่น้องบ้านไหนไม่เคยทะเลาะกัน
ไกล ถึงบ้านนี้ข้าวของจะรก
รกมีครกไม่ล้างมีผ้าไม่ได้ซักรักบ้านนี้ถึงแม้ไม่ใช่บ้านในฝัน
พอรักบ้านนี้ไม่ใช่บ้านในฝัน มีผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแกร่ง
คือเม็ดทุกเม็ดที่เป็นแผ่นดิน
เฮ้ยเพลงนั้นนะทำไงจำไม่ได้ จะขยายโลกไปด้วยกัน
ตรงนี้ช้าได้
อยากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะฟ้องกันได้ไหม บวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่เป็นกันไม่จะเป็นอย่าไม่ได้ยกอย่างนี้ไม่ได้ยกไม่ใช่หรอแค่ทำอย่างนี้
เออ
ปึ๊บปึ๊บไม่ต้องยกแค่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็
แล้วก็เพิ่มแล้วก็มาบ๊ายบาย
เราก็รู้ พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดินครับเราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักแค่ไหน
อืม ไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน
อืม
ให้เราพออยู่พอกินกัน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
มันหน้าใหญ่ขึ้นเยอะ เยอะ
ผมยาวขึ้นนะจริงไหม ผมหยิกขึ้น
หยิกอยู่แล้วเต่า
โอ้ ไอชา
อืม
พูดจริง
ทำไมชอบรุนแรงเรื่องนี้
ไม่เป็นความจริง
ใช่
เฮ้ยเมื่อคืน
ผีผ้าห่มอีกแล้วครับผีผ้าห่มอีกแล้วครับ
แขนชาตื่นมาหัว Kacha อยู่ตรงนี้
ผีผ้าห่มอีกแล้วครับทุกคืน
ทับแขนอยู่ เราจะนอนอย่างนี้ไว้เราจะนอนแบบนี้ไว้กิ้งมาฝั่งนี้ก่อนปุ๊บประมาณสัก ใกล้เช้านี่จะกิ้งไปฝั่งนี้ ตอนหลับแรกจะกิ้งมา
มันจะมีแบบตอนใกล้เช้ามันจะมีเซนส์ลุกขึ้นมาปั๊บอันนี้ทีผ้าห่ม
ตอนนี้มันกิ้งอย่างนี้
ดึงปั๊บนอนต่อ
ปุ๊บ
หาย
นี่ ใครเสียพ่อ
อือหือ
นอนนิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อย
อืม มีเรื่องราวมากมาย
แน่ๆอย่าร้องเพลง ชอบ
อืม เอาสิ มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง ร้องไงต่อ คำพูดนับร้อยคำ ที่คอยย้ำ
ที่ต้องการเอื้อนเอ่ย
ที่ต้องการเดือนเอ่ย ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
เสียงมันเหมือนฟอง
ร้องไม่เป็น
ก็ได้ก็นิดนึง
ยังมีเธอคนเดิมเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
ชอบเพลงนี้มาก
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กล
โทรเข้าเครื่องต่อเลยพี่ลิงโทนต่อไปนี้
ัว
จริงเหรอ
เพลงนี้แหละ ใช่
มันไม่ชอบเลยอ่ะ
จำได้ว่าตอนใช้เบอร์เก่า ก็ไอ้ Calling Melody มีแต่ ETC
จะเรียกเขาเหมือนแบบจำขออีซีเหรอ
ETC ล้วน
เพราะทางนั้นไกลอยู่
ร้องขึ้นมา
บอกว่าแก ที่ฉันจริงปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รู้ว่าเพลงจำไม่ได้เพลง
เออ
เพราะทางนั้นไกล
ใช่ปะวะไม่ใช่
อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่
พี่อยากร้องกับเพื่อนร้องเพลงอะไร ทำไม
ไม่เรียกไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไม อ๋อ ทำไมไม่ใส่ไว้ เอ้า อะไรวะ เซ็งเลย
ไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ อะไรต่อนะมีเรื่อง
มีเรื่องราวมากมาย
ที่ไม่เคย ที่เปิดเพลง
เปิดไม่เสร็จวะ
ลืมเลยแต่ไม่รู้ในไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย
หมดเวลาร้องพี่จะทาพี่จะทา
แต่ไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่
อะไรครับ
เพราะ มีเรื่องราวมากมาย
ยอม เธอแล้วจะไม่รั้ง บอกเธอไม่ให้ไป เข้าใจแล้ว ว่ารักเราไม่เหมือนเก่า
เรื่องราวมากมาย
ย้อน กลับไปเงา ที่
คอย
เรา ยังเดิมข้างกายแต่ก็ทำใจ และรับความเปลี่ยนแปลง
อะไรวะ
ไม่อาจจะ รัก
ตายละร้องเพลงพี่หนึ่งไม่ได้
ไป ถึงวันจากลาหมดเวลาแล้วที่มีให้กันต่อจากวันนี้ จบวันที่สองเรา ต่างมี ที่เคยผ่านมาหมดเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว หมดแล้วจริง
คอยให้เราเข้าไป
อย่างเหนื่อยเพลงเนี้ย สวดมนต์แป๊บนึง
มีร้องเอฟคนไหนแบบร้องเพลงมันๆบ้าง แบบคอนเสิร์ตแล้วแบบมันๆมาก
ร็อก
ตุ้ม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  ร็อกมัน
มีร็อกแต่ไม่ขนาด hardcore ไม่หนักมาก มีพี่ตี
แบบมีแบบพี่ตูนมันๆรุ่นด็อกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เล่นเป็น band ไม่ใช่เหรอ
ส่วนใหญ่เอฟ ได้ทุกได้แบบเขาเรียกว่าอะไร all round ได้ทุกแนว ไม่ได้เจาะจง
จะเล่นอย่างนั้นเหรอ จะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้ครับ มันถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยมันมา ทุกคนเลิกแล้ว
อินดี้
นี่ไงเพลงวงแล้ว one two three four five
แต่วงครัว โคตรมัน ครัว มันก็ดอง
มีเรื่องราวมากมาย ที่คอยให้เราเข้าไป พบเธอ
มาเจนต้าแล้วมา
นั้นมีต้นไม้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้เราสบาย นอนสบาย พักผ่อน ลมแรงแรง แสงแดดไม่ร้อน
ส่งทำไม มีฟ้าไว้ห้องนอน มีฟ้าไว้ห้องนอนมีฟ้าไว้ห้องนอน
เราเจออะไรทุกคนทุกคน เป็นพี่ตัว ทุกคน ทุกคน
ซ้ำไปซ้ำมา
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา
แต่รักแท้เป็นเธอ
ไม่แบบล็อกก็แบบ บอสซ่าเลย ฉีก แจ๊ดแจ๊ดเลย